สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันก็ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ในหลายคลิปที่ออกไป วันนี้พิมพ์ก็อยากจะมาพูดคุยในประเด็นในหัวข้อที่ว่า ห้า สิ่งนะคะห้าอย่างห้าข้อง่ายๆที่ผู้ชายทุกคนต้องการโดยเฉพาะในส่วนของหนุ่มฝรั่งหนุ่มต่างชาติของเรานะคะ ในเรื่องของความต้องการของผู้ชายนั้นนะคะ มันก็คือไม่ต่างกับผู้หญิงเรานะคะ ในเรื่องของเราต้องการที่จะให้เขาเป็นยังไง ดังนั้นวันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมา break down ข้อมูล ห้า ข้อนะคะ ที่พิมพ์อยากฝากให้เพื่อนๆนะคะ ทั้งสาวไทยของเรานะคะ ให้ความใส่ใจแล้วก็ดูแล อย่างกรณีที่คุณนั้นมีคนที่คบหา มีคนที่คุณชิดแชทที่เหมือนกับความสัมพันธ์จะ get along ไปในทางที่ดีนะคะ เราก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนั้นใส่ใจดูแลในเรื่องของพวกนี้นะคะ ว่ามีค่าข้ออะไรที่คุณนั้นจำเป็นที่จะต้องดูแลนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนก็ต้องรู้นะคะ ข้อแรกนะคะ พิมพ์บอกก่อนนะคะว่าฝรั่งจะไม่เหมือนคนไทย ฝรั่งนั้นก็คือหากคุณรักคุณชอบ คุณก็สามารถที่จะบอกผู้ชายได้ ประเภทที่แบบว่ารักนะแต่ไม่แสดงออกเหมือนกับคนไทยเนี่ยก็คือเหมือนกับที่เราเจอนะ เราชอบเรารักแต่เราก็ไม่พูดไม่อะไรก็คือฝรั่งเขาไม่รู้นะ ในวัฒนธรรมของฝรั่งนะคะ การบอกรักเป็นเรื่องที่ปกติแล้วก็เรื่องสามัญมากนะ พี่บอกก่อนนะคะว่าอย่างกรณีสามีภรรยา เขาก็จะบอกรักกันทุกวันเหมือนเอ่อเหมือนอย่างครอบครัวของพิมพ์นะ ก็คือทุกวันก็แบบเหมือนไปทำงาน ก็จะส่งข้อความมาบอกว่าเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรต่างๆไปถึงที่ทำงานแล้วนะ ก็ส่งข้อความว่าเออฉันรักคุณนะ ฉันคิดถึงคุณ ไม่ว่าจะพ่อกับแม่ หรือว่าพ่อกับลูก ลูกกับแม่ พวกนี้นะคะเขาก็คือจะบอกรักกัน แต่บ้านเราอาจจะรู้สึกเขินขัดเขินอายอะไรต่างๆเราไม่กล้าพูด แต่หากเมื่อไหร่ที่คุณคิดที่จะมีแฟนเป็นสายฝอ เข้ามามีแฟนฝรั่ง เรื่องพวกนี้คุณต้องยอมรับได้นะคะ ว่าคุณนั้นต้องกล้าที่จะบอกรักผู้ชายของคุณ หากผู้ชายบอกคุณว่าเออ I love you คุณอึ้งเงียบคุณไม่กล้าพูดไม่กล้าจา ผู้ชายเขาก็ไม่รู้นะว่าคุณคิดยังไง คุณรักหรือไม่รัก เพราะหากผู้ชายเขาบอกว่าเขารักคุณก็คือเขาก็รักนะ เขาก็มีใจให้กับเรา ดังนั้นนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่แปลกประหลาดที่เรานั้นจะแสดงความรัก แสดงครับพูดออกไปเหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งนะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด แต่ในฝรั่งนะคะก็คือทั้งการกระทำทั้งคำพูด เราจำเป็นที่จะต้องแสดงออกจำเป็นที่ต้องพูดออกไป เพื่อที่จะให้ผู้ชายนั้นเขารู้ว่าเราก็รักเขานะ เราไม่ได้คบหาเขาเล่นๆขำๆหรืออะไรพวกนี้นะคะ เราจำเป็นที่ต้องบอกเขาออกไป และอีกข้อนะคะในเรื่องของการแสดงความขอบคุณคำว่าขอบคุณนะ พี่บอกก่อนว่าในบ้านเราอาจจะ ไม่ซีเรียสแต่บางฝรั่งบางคนบางที่มาจากครอบครัวที่เขาแบบว่าเหมือนปลูกฝังกันมาในเรื่องของคำว่าขอบคุณ เราก็จำเป็นที่ต้องขอบคุณ เวลาที่มีคนเขาบอกมาอ่า thank you เราก็ต้องตอบว่า you're welcome it's alright it's okay ก็คือเหมือนเราก็ตอบกับเขากลับไป ดังนั้นนะคะ ทุกอย่างทุกคำพูดพวกนี้นะคะ เราพูดให้ชินปาก เรื่องบอก I love you thank you you're welcome พวกนี้นะคะ เราจำเป็นที่ต้องพูดให้ติดปากเราไว้นะคะ ข้อต่อมานะคะในเรื่องของการใส่ใจดูแล take care พี่บอกก่อนนะคะ ผู้หญิงไทยเราชนะผู้หญิงอ่าฝรั่งในเรื่องพวกนี้ เพราะเรานั้นใส่ใจที่จะ take care ผู้ชายมากกว่า อย่างกรณีของผู้หญิงฝรั่งนะเขาก็คือจะ treat ให้เท่าเทียมกัน แต่กับคนไทยเราเราจะดูแล take care ผู้ชายมากกว่าที่แบบผู้หญิงฝรั่งเขาทำดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องใส่ใจรายละเอียด take care ผู้ชายของเรา เพื่อที่จะให้เขานั้นรู้สึกประทับใจไม่ว่าจะเรื่องของการทำอาหารอร่อย การรู้จักที่จะทำอาหาร การการดูแลเขาในเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงถามไถ่เขาเวลาที่เรา chit chat คุยกับเขาคุณเป็นยังไงบ้าง คุณทานยาหรือยัง คุณนอนพักผ่อนเพียงพอไหม คุณไปหาหมอหรือเปล่าอะไรต่างๆคือคำพูดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ มันมองออกว่าเรานั้นเป็นคนใส่ใจดูแล ผู้ชายเขาก็รู้สึกดีใจนะ ที่เขามาคุยกับเราว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นอาจเป็นผู้หญิงที่เขามองหา คุณรู้จักที่จะใส่ใจในรายละเอียด เป็นคนที่thoughtful มากๆ ในเรื่องของ detail จุกๆจิกๆ ว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะไปนู่นเขาไปทำนี่เขาเป็นยังไงเราถามไถ่เขาตลอดซึ่งซึ่งสิ่งต่างๆ พวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็สำคัญมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ในเรื่องของที่เราจะมาใช้ชีวิตด้วยกัน หรือว่าเราเริ่ม chit chat มันก็จะทำให้ผู้ชายนั้นชอบเรามากขึ้นทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เขาเจอผู้หญิงที่แบบว่าที่ดูแล take care เขา พิมจำได้นะคะว่าเรื่องพวกนี้นะอ่ามันเคยมีฝรั่งบางคนนะเขาจะพูดเสมอนะว่านี่ผู้หญิงเราไทยเรานั้นดูแลมาก ดูแล take care ผู้ชายอย่างกรณีบางคนนั้นก็คือชอบให้นวดให้ผ่อนคลายให้ชอบให้ตัดเล็บให้นะคะเห็นพี่บางคนนะคะก็ตัดเล็บให้สามีเขาอะไร พวกนี้นะคะ บางคนเขาก็ทำนะคะ ดังนั้นนะคะ การใส่ใจดูแลทั้งการกระทำและก็การสอบถามทักทายพวกนี้สำคัญที่สาวไทยเราจำเป็นที่ต้องมีนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สามในเรื่องของการชม ผู้ชายนะร้อยทั้งร้อยนะคะ ชอบการชม ไม่ต่างอะไรกับผู้ชายเราผู้หญิงเหมือนกัน หากกรณีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายของเราเขาแต่งตัวดูดี เขาดูน่ารักเขาดู handsome เราก็คืออชมด้วยความจริงใจเราไม่ได้แบบชมแบบ ป้อยอพวกนี้นะคะเขาก็จะรู้สึกเซนว่าเฮ้ยเราจริงใจหรือว่าเราป้อยอหรือว่าเรายังไงดังนั้นนะคะการชมมันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่เราจำเป็นที่ต้องชมในระดับที่เหมาะสมไม่โอเวอร์เกินไปหรือไม่น้อยเกินไป ดังนั้นนะคะพวกนี้นะคะมันเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ชายทุกคนเขาต้องการอย่างกรณีที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานเขาสร้างอะไรมาได้ขึ้นมาเขาเหมือนกับว่าติดตั้งของเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆได้เราก็ชมว่าเฮ้ยคุณเก่งจังเลยคุณทำได้ดีมากฉันรู้สึกประทับใจที่คุณมีความสามารถพวกนี้พวกนี้นะคะเราจำเป็นที่ต้อง praise เขาให้เขารู้สึกดีผู้ชายที่เขาได้รับความชมจากคนที่เขารักหรือคนที่เขาชื่นชอบหรือคนที่เขาประทับใจมันจะยิ่งทำให้เขานั้นรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นดังนั้นนะคะเพื่อนๆเราจำเป็นที่จะต้องชมให้ติดปากว่าเฮ้ยหากเราเห็นอะไรที่แบบเขาทำแล้วให้กับเรา รู้สึกว่าเขาทำดีเราก็จำเป็นที่ต้องชมทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาในเรื่องของการแต่งกายอะไรพวกนี้เขาเขาตัดผมใหม่มาเฮ้ยผมคุณดูดีจังเลยมันทำให้คุณดูน่ารักขึ้นมันทำให้คุณดูเด็กลงพวกนี้เรา พูดออกไปนะคะมันไม่ได้ทำร้ายใครดังนั้นนะคะฝึกตัวเองผู้ชายคนไทยหรือว่าเราวัฒนธรรมคนไทยเราอาจจะไม่ค่อยกล้าชมมากอะไรพวกนี้แต่กับฝรั่งมัน opposite นะคะมันแตกต่างกันดังนั้นนะคะข้อที่สามจำเป็นที่ต้องมีนะคะ ข้อต่อมานะคะข้อที่สี่ การเป็นผู้ฟังที่ดีเรื่องง่ายๆข้อนี้นะคะพิมพ์บอกเลยนะคะว่าผู้ชายทุกๆคนนะเขาต้องการผู้ฟังที่ดีเพราะผู้หญิงเรานะคะบางครั้งนะคะเราจะเป็นคนพูดมาก นะคะแต่มันจำเป็นที่ต้อง balance นะ เพราะมันเคยมีบางเคสที่แบบว่าผู้ชายพูดฝ่ายเดียวไม่ให้ผู้หญิงพูดเลย มันก็ไม่ได้นะคะเราจำเป็นที่ต้องให้ balance กับความ รู้สึกเราเราฟังได้แค่ไหนเราก็ต้องบอกเขาเราก็ต้องมีสิทธิ์พูดบ้างไม่ใช่แบบว่าฟัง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 อย่างเดียวพูดเป็นชั่วโมงผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดเลยมันก็มีเหมือนกันในเคสแบบนี้ดังนั้นนะคะเราเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องมี limit มีขอบเขตของการเป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดีนะมันก็ทำให้เรานั้นใส่ใจ ทุกคำพูดที่เขาพูดออกมามันแสดงให้เห็นถึงว่าเฮ้ยเราใส่ใจฟังเขานะอย่างกรณีที่เขาพูดออกมาแล้วเราไม่ใส่ใจฟัง ผู้ชายถามย้อนกลับว่าเฮ้ย เออเรื่องนี้เป็นยังไงเราเออเออผู้ชายเขาก็รู้นะว่าเราไม่ได้สนใจใส่ใจเขาหรือว่าไม่ pay attention ให้กับเขาว่าเขาพูดอะไร ดังนั้นนะคะเราจำเป็นที่ต้องฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ต้องเป็นผู้พูดที่ดีพูดในสิ่งที่เหมาะสมพูดในสิ่งใน เอ่อ limit ความ ความเหมาะสมความถูกต้องที่เราจำเป็นที่ต้องพูดออกไป ไม่ใช่เราฟังแค่ฝ่ายเดียว หรือเราพูดแค่ฝ่ายเดียว เราจำเป็นที่ต้องเดินทางสายกลาง พูดและฟังที่ดีเป็นทั้งผู้ฟังที่ดีแล้วเป็นผู้พูดที่ดีให้กับความสัมพันธ์ของเรา เพราะว่าเวลาที่เราพูดออกไป เราก็ต้องการที่จะให้ผู้ชายรับฟังเราเหมือนกัน เวลาผู้ชายพูดออกมา เราก็จำเป็นที่ต้องรับฟังเขาเช่นกัน ดังนั้นนะคะจำเป็นมากๆนะคะ ข้อนี้ที่มันจำเป็นที่ต้องมีในความสัมพันธ์ไม่ว่าทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะพ่อแม่ลูกหรือว่า สามีภรรยาหรือว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายที่สำคัญเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายต้องการนะคะก็คือการเคารพพื้นที่ ในส่วนของ คนไทยเรานะเราอาจจะติดนิสัย นะคะ ติดนิสัยที่แบบว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะไปเปิดมือถือของผู้ชาย ไปล่วงล้ำสิทธิส่วนตัวของเขาเปิดกระเป๋าสตางค์นู่นนี่นั่น แต่สำหรับฝรั่งนะคะ พิมพ์บอกก่อนนะคะว่าบางเคสซีเรียสมากๆ คนที่บ้านพิมพ์นี่แหละค่ะซีเรียสมากๆ ที่เราจะแบบไป ไปเอ่อไปเปิดอีเมลเขาโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยคือเคืองนะคะ ถือว่าเฮ้ยเราไปล่วงล้ำสิทธิส่วนตัวเขาเวลาที่เราจะขอเปิด เราก็จำเป็นที่บอกเออขอเปิดนะอะไรต่างๆเขาก็จะจะให้เปิดนะคะเขาเราก็เช่นกันเขาก็ไม่มาล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลของเรา ก็คือมันคนเรารักกันนะคะ มันจำเป็นที่ต้องมีพื้นที่ของตัวเอง ไม่ใช่แบบว่าเราแชร์ทุกอย่างที่เป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวของเราให้กับแฟนทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ ก็คือเรามีพื้นที่ที่แบบว่าด้วยกันแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวของใครของมัน ในเรื่องของอีเมลในเรื่องของ password พวกนี้นะคะ บางคนนะเขาก็ให้บางคนเขาก็ไม่ให้ บางคนเขาก็คือเหมือนเก็บเอาไว้ เป็นในส่วนขอบเขตของเขาที่เขาจะเป็นที่ต้องมี และอีกอย่างฝรั่งนะคะ จะไม่เหมือนคนไทยในเรื่องของการจู้จี้จุกจิกนะคะ คนไทยเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ คนจู้จี้จุกจิก จู้จี้จุกจิกในที่นี้ก็คือว่าเราโทรตามจิกผู้ชายตลอด มันเคยมีบางเคสนะคะที่โดนเท เพราะว่าโทรไม่เลิกนะคะ โทรจิกตลอด จิกตลอดนี่คือมันไม่ได้ดีนะ พิมพ์บอกก่อนนะคะ มันไม่ได้ดีแล้วการหึงหวงก็ต้องอยู่ในขอบเขตใน limit ที่เหมาะสมเช่นกัน เราจะโทรตามจิกผู้ชายฝรั่งของเราเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน พวกนี้คือบ่อยๆมากมันก็ไม่ดี เราจำเป็นที่ต้องคุยว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน เราจำเป็นที่ต้องเดินสายสายกลางในความสัมพันธ์ การ เคารพพื้นที่นะคะมันเพื่อนมันสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ ในส่วนของฝรั่งคนไทยเราก็เช่นกัน เราต้องการให้เขาเคารพพื้นที่ของเรา เราก็จำเป็นที่ต้องเคารพพื้นที่ของเขาเช่นกัน ดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่า ห้า ข้อ ห้า สิ่งง่ายๆ ที่ผู้ชายทุกคนต้องการ และผู้หญิงเราต้องการเช่นกัน ดังนั้นนะคะ เรื่องพวกนี้เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ เราจำเป็นที่ต้องมี ยิ่งคุณจะเข้ามาเดินทางในสายฝอ จะมาหาแฟนต่างชาติมาหาแฟนฝรั่ง เรื่อง ห้า ข้อพวกนี้คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้และฝึกปฏิบัติให้ดีนะคะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้นะคะ ขอแรงกายแรงใจเพื่อนๆช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ